สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี เอฟซี ทั่วโลกทั่วประเทศเด้อ เอฟ ซีน้องหลาน้ำนะคะ ตอนนี้พี่พลอยก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วนะคะ ตอนนี้พี่พลอยก็หยุดเฮ็ดงานแล้วนะคะ เพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้นะคะ ต้องหยุดทำงานนะคะ เพราะว่าลูกค้านะคะ ลูกค้าที่ว่าต่างประเทศนะกลับต่างประเทศหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้าน้อยค่ะนะคะ ลูกค้าน้อย ลูกค้าน้อยแล้วก็ ลูกค้าก็กลับต่างประเทศไปแล้วนะคะ พี่พลอยก็เลยไปช่วยเพิ่นซื่อๆนะคะ ไปช่วยเพิ่นซื่อๆตอนนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าหยุดแล้วนะคะ ตอนนี้หยุดแล้วนะคะ เพราะว่า ลูกค้ากลับต่างประเทศหมดแล้วบ่ลูกค้าบ่มีแล้วว่าซั่นเถาะลูกค้าเหลือน้อยเหลือแต่คนไทยเรานิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เหลือแต่ลูกค้าที่อยู่นี่นะคะบ่หลายค่ะนะคะ แล้วที่นี่มันก็ว่าก็บ่ต้องไต่คนหลายว่าซั่นเถอะเนาะนะคะพี่พลอยก็หยุดแล้วนะคะ หยุดทำงานแล้วนะคะแล้วพี่พลอยก็ขอเป็นแบบเป็นการส่วนตัวบ้างนะคะ เป็นการส่วนตัวนะคะที่ก็บ่อยากให้ใครมารบกวนหลายนะคะก็จะทำคลิปไปนะคะทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะมีก็ลงบ่มีก็บ่ลงที่ไหนนะคะ ถ้ามีก็ก็จะพยายามลงนะคะลงหน่อยอาจจะหน่อยแด่ประมาณนี้นะคะบ่หลายนะคะหรือว่าไปเที่ยวไหนต่างๆ ไปเที่ยวไหนก็จิถ่ายมาแล้วก็จิลงให้เบิ่งนะคะถ้าบ่มีพี่พลอยก็บ่ลงค่ะนะคะเพราะว่าตอนนี้บอกตรงๆเลยว่าอยากพักผ่อนนะคะเมื่อยนะคะ เหตุงานพี่พลอยก็เมื่อยหลายแต่ว่าพักผ่อนแล้วก็บ่อยากให้ใครมารบกวนหลายนะคะ แล้วก็ พี่พลอยก็อยากจะแบบว่าพักผ่อนแล้วก็เดินทางทำบุญแด่ประมาณนี้นะคะ อยากมีอยากมีโลกส่วนตัวบ้างนะคะก็บ่อยากให้ใครมารบกวนหลายนะคะก็รู้ๆอยู่เด้อนะคะ พี่พลอยก็บอกได้แค่นี้แหละเพราะว่าก็แบบว่าบางครั้งนะคะ มีบ่บ่มีโลกส่วนตัวเลยเนี่ยมันก็บ่ได้ค่ะนะคะเรามีครอบครัวแล้วนะคะ เรามีครอบครัวแล้วบ่บ่มีโลกส่วนตัวเลยก็บ่ได้ค่ะนะคะเพราะว่า ป๋าเขาก็เป็นคนที่ว่าแบบมีความจริงใจกับครอบครัวมั่ง เราทำแต่งานทำแต่งานทำแต่งานเขาบ่ปลื้มป๋าบ่ปลื้มเลยเราทำงานทำงานพอทำงานแล้วบ่มีเวลาคุยกับเขาเลยเราบ่บ่แบบว่ากลับมา ตอนเช้าก็ไปเฮ็ดงานคุยกันบ่กี่คำ พอตอนกลางคืนกลับมาเพิ่นก็นอนแล้วประมาณนี้นะเพิ่นก็บ่ปลื้มเท่าใด ต่างชาติเพิ่นบ่ได้เด้อนะคะครอบครัวคือครอบครัวนะคะถ้าเพิ่นรู้อีหยังมานี่บ่ได้เลยนะคะ ถ้ารู้อีหยังมาสักหน่อยนึงนี่บ่ได้เลยนะคะ ต่างชาติเพิ่นสิเป็นคนจังซี่นะคะป๋าเพิ่นสิเป็นคนจังซี่นะคะ เราพอดีแบบว่าเออเราก็จะเฮ็ดแต่งานแต่งานหยุดก็บ่ได้เนาะ เพราะตอนนี้หยุดแล้วค่ะนะคะหยุดแล้วนะคะเราก็ต้องมีเวลาให้ครอบครัวเรา ไปทำบุญกันแด่เดินทางไปพักผ่อนแด่ประมาณนี้นะคะครอบครัวของเรานะคะปกติป๋าเพิ่นก็ให้พอเฮ็ดงานแต่โดนแล้วล่ะพอก็หยุดมาแต่โดนหยุดมาหลายปีแล้วนะคะหยุดมาแล้วที่นี่เพิ่นก็บ่ให้ไปยุ่งเกี่ยวเลยแล้วที่นี่พอดีแบบว่าเออก็เห็นเพิ่นมีลูกค้าเนาะนะคะลูกค้าหลายก็แบบว่าอยากไปช่วยกันจังซี่นะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าต่างชาติก็กลับต่างประเทศไปแล้วล่ะนะคะเราก็มีเวลาหยุดนะคะหยุดเราก็อยู่กับป๋าได้ ไปทำบุญกันแด่นะคะไปพักผ่อนแด่ประมาณนี้เด้อนะคะพี่พลอยก็อยากจะมีเรื่องเอ่อแบบว่าโลกส่วนตัวของเราบ้างสองคนนะคะ ก็บ่อยากให้ใครมารบกวนหลายนะคะเพราะว่าชีวิตครอบครัวเราเราต้องเอาครอบครัวเราก่อน แม่นบ่ค่ะนะคะ เอาเพื่อนเอาฝูงเอาหลายเอาพี่เอาน้องเอาทุกคนนั่นแหละนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเอาครอบครัวเราก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราบ่มีขึ้นมาถือว่าจังใดจังใดขึ้นมาครอบครัวเรานะคะ เขาจะเข้ากับซอยเหลือเราบ่มีใครมาซอยเหลือเราดอกนะคะ อ่านะคะเพราะว่าพี่พลอยขอเป็นแบบว่าเว้าก่อนเลยนะคะขอเป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเองบ้างนะคะ แต่ก็บ่ทิ้งค่ะนะคะบ่ทิ้งดอกน้องลานะคะบ่ทิ้งน้องลานะคะก็ยัง ติดตามน้องลาอยู่คือเก่านั่นแหละนะคะ ค่ะนะคะถ้ามีหยังนะคะถ้ามีหยังก็ติดตามน้องลาคือเก่านั่นแหละนะคะเพราะว่ากันยังติดตามน้องลาคือเก่ายังทำคลิปเกี่ยวกับน้องลาคือเก่านะคะติดตามคือเก่านะคะเดี๋ยวนี้คนเบิ่งน้อยหน่อยนะคะคลิปน้องลาของพี่พลอยนะบ่มีคนเบิ่งเลยเป็นเพราะอย่างนี้เพราะอยากดูจังเลย คลิปของของพ่อนีสานะคะพี่เต้าสมัยก่อนพี่พลอยก็นั่งแบบนี้แหละเว้าแบบนี้สารพัดเว้าแบบนี้แหละนะคะคนก็เบิ่งนะคะเดี๋ยวนี้บ่มีคนเบิ่งเลยเป็นอีหยังเนาะนะคะก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะก็บ่ทิ้งน้องลาหรอกก็ยังติดตามน้องลาอยู่คือเก่านะคะติดตามน้องลาคือเก่านะคะแต่ว่าพี่พลอยก็จะมีเป็นโลกต้นโตของตัวเองนำนะคะเพราะว่าพี่พลอยบ่บ่อยากให้ใครบ่ว่าไผก็ตามแต่บ่อยากให้มายุ่งกับครอบครัวพี่พลอยหลายนะคะบางคนน่ะมายุ่งกับครอบครัวพี่พลอยหลายเลยเพราะว่าพี่พลอยบ่อยากเว้าดอกนะคะหาว่าเอ่อ อ่าเฮ็ดงานนะคะหาว่าพี่พลอยเฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วนะคะป๋าบ่ปลื้มป๋าก็บ่ปลื้มอีหลีเรื่องนี้นะคะแล้วนี่ป๋าเขาก็บอกว่าแบบว่าจังใดล่ะเขาก็บ่ได้เว้าอีหยังดอกหาว่าแบบว่าเออ เขาเออเขาแบบเฮ็ดงานแบบนี้เดี๋ยวเขาก็นอกใจได้หยังได้หยังว่าเรื่องนึงที่พลอยบ่เคยคิดค่ะนะคะ พลอยบ่เคยคิดว่าป๋าสินอกใจหรือบ่นอกใจแต่ว่าเราดูแลสุขภาพของเราดีกว่าเพราะว่าพี่พลอยอายุหลายแล้วนะคะพี่พลอยสิไปทำผมอยู่มันก็บ่แม่นค่ะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็มีสารเคมีหลายสารเคมีหลายนะงานที่พี่พลอยเฮ็ดแต่มีแต่สารเคมีทั้งนั้นนะคะก็น่าสิรู้เนาะถ้าพี่พลอยก็อายุหลายแล้วพี่พลอยก็บ่อยากจะไปเสี่ยงตรงนี้นะคะพี่น้องก็หลายคนก็เว้านะคะพี่น้องก็จะน้องน้องซ้ายก็เว้าอยู่พี่หยุดได้แล้วเอาทำไมพี่กลับไปอีกล่ะประมาณนี้เนาะทำไมพี่กลับไปอีกล่ะนะคะพี่หยุดได้แล้วเขาเว้าคำนี้เนาะเขาบอกคำนี้เนาะแต่ว่าพี่ก็ว่าอยากเฮ็ดงานอยากช่วยกันว่าซั่นเถาะนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะลูกค้ากลับมาหมดแล้วกลับไปหมดแล้วนะคะเราก็หยุดได้เนาะนะคะ เราพอดีแบบทางร้านเพิ่นก็แบบตอนนี้นะคะ ลูกค้าน้อยแล้วเพิ่นก็เฮ็ดแต่กันเอาเองเนาะนะคะเพิ่นก็มีพี่น้องเพิ่นอยู่นะคะเพิ่นก็เฮ็ดเนาะนะคะเราที่นี้พี่พลอยก็ได้หยุดที่นี่นะคะ ต่อไปก็จะเดินสายทำบุญเดินสายพักผ่อนนะคะ จะมีโรคตนโตสูงแดนะคะ เพราะว่าผู้ใดก็น่าจะรู้เนาะนะคะ ว่าจังใดจังใดนะคะ เพราะว่าพี่พลอยต้องมีโรคตนโตของพี่พลอยนะคะครอบครัวของพี่พลอยนะคะ ว่า ถ้าบ่ฮู้จริงก็บ่ต้องมาเว้ากันก็บ่เว้าหลายจังนะ บ่ฮู้จริงอีหยังก็จริงก็ตามแต่บ่ต้องมาเว้านะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งคนเราน่ะบ่มีใครรู้ดอกอันไอชีวิตของตัวเองนะคะ เราต้องรู้ชีวิตของตัวเองนะคะ อ่าคิดแค่นี้แหละ ใหญ่กันแล้วเนาะนะคะใหญ่กันแล้วนะคะใหญ่กันแล้ว มีครอบครัวกันแล้วนะคะอย่ามายุ่งกับเรื่องชาวบ้านหลายมันก็บ่ดีค่ะ บอกตรงๆเลยนะคะ เรื่องของพ่อนิสาก็ต้องมายุ่งกันหลายดอกนะคะ เพียงแต่ว่าแบบว่าเขาว่าเบิ่งคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเท่านั้น พลอยกับน้องหลาก็อยู่อยู่คือเก่าค่ะนะคะบ่ได้บ่ได้ทิ้งได้ปะนะคะกับวัดติดตามคือเก่านะคะ ฟังข่าวคำข่าวเป็นกำลังใจกันคือเก่าเด้อค่ะนะคะ เป็นกำลังใจน้องหลาคือเก่าฟังข่าวตามข่าวมีเรื่องมีราวอีหยังก็หูรับฟังนะคะ รับฟังนะคะ แต่ว่าพี่พลอยก็มีเรื่องส่วนตัวของพี่พลอยสูงนะคะ แค่นั้นแหละนะคะ เรื่องส่วนตัวของพี่พลอยก็บ่อยากให้คนอื่นมายุ่งนะคะ เราอยากรู้แต่ว่าต้องคนเราเท่านั้นนะคะ ต่อไปนี้พ่อก็จะนิสาก็จะเดินทางทำบุญนะคะทำบุญนะคะ แล้วก็พักผ่อนตอนนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ